ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีจ้า มื้อนี้ก้อยสิพาไปย่างออกกำลังกายนำท่งนาเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง มาเบิ่งอันวิถีชีวิตชาวบ้านชมวิวทุ่งนาเนาะจ้ะเนาะ ก็พาหมาไปย่างออกกำลังกายเนาะจ้ะ ตั้งแต่เช้าเนาะจ้ะ พาหมาพี่โหดไปย่าง ก็ได้มาเห็นชีวิตผู้เฒ่าไทบ้านเฮาเพิ่นใช้ชีวิตไปไฮ่ไปนา ผู้เฒ่าทางนี้เพิ่นขยันขยันจ้ะ ตื่นเช้ามาตัดไม้เผาถ่าน ถางฮั้ว หดน้ำผัก เฮ็ดสวน เฮ็ดทุกอย่างเนาะจ้ะ ผู้เฒ่าทางนี้ขยันแฮง มันเป็นชีวิตที่เรียบง่ายธรรมดา แต่ว่าก็มีความสุขของเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ ตื่นเช้ามาถีบจักรยานเข้าทุ่งนา เอาบัวไปหดน้ำเนาะจ้ะ ทั้งที่เพิ่นสิใช้สายหยอกสายยางก็ได้เด้ แต่ว่าเขาเจ้าขยันแฮงเนาะจ้ะ เอาบัวนี่แล้วก็ตักสองมือแล้วก็ไปหดเนาะจ้ะเนาะ บางคนเขาเจ้าก็ใส่เบ็ด ใส่เบ็ดหาปลาตั้งแต่เช้าเนาะจ้ะ ยามมื้อแลงปักเบ็ด ยามมื้อเช้าก็ไปยามเบ็ดเนาะจ้ะ ระหว่างทางก็สิมีน้ำตกจ้ะ อันนี้น้ำตกมันเป็นอันคลองน้ำ เป็นฝายเนาะจ้ะ เขาเจ้าเอิ้น ไทบ้านเอิ้นฝาย เป็นทางน้ำล้นเนาะจ้ะ ฝั่งตรงข้ามนั่นก็สิเป็นสนามกอล์ฟเด้พี่น้อง ฝั่งทางนี้เป็นทุ่งนา ฝั่งนั้นเป็นสนามกอล์ฟเนาะจ้ะเนาะ ก้อยก็ย่างออกกำลังกายอยู่นี่ทุกเช้า น้ำใสดีดีจ้ะ น้ำใสเย็นแฮงพร้อม ยามมื้อเช้าไปย่างบรรยากาศดีแฮงเนาะจ้ะ ระหว่างไปเบิ่งลำธารแล้วก็มาเบิ่งดอกไม้ป่าอยู่ข้างทางกันจ้ะพี่น้องจ้ะ ดอกไม้งามงามจ้ะ เห็นแล้วก็สดชื่นเนาะจ้ะ บ่ว่าสิเป็นดอกสโหน ดอกหญ้า ดอกอิหยัง ธรรมชาติยามมื้อเช้าเฮางามแฮงเนาะจ้ะเนาะ ไปย่างออกกำลังกายก็ได้ไปสูดอากาศบริสุทธิ์ ไปเบิ่งดอกไม้เห็นแล้วมันก็สดชื่น
อันนี้ดอกไม้
อยู่คันแทนาเด้นี่จ้ะ นี่ดอกไม้อยู่คันแทนาจะเป็นต้นหญ้าเตี้ยๆ แต่ว่าบานเป็นสีม่วง เป็นทุ่งเต็มคันแทนาเลย คือแบบงามแฮงจ้ะพี่น้องจ้ะ เห็นแล้วแบบอดใจบ่ได้เนาะจ้ะ ต้องหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่าย